ครับสวัสดีครับจากร้าน AJ Solar Cell ครับวันนี้มีแผงเข้ามาส่ง เป็นตัว ยี่ห้อ JinKo นะครับแผง Tier 1 440 วัตต์ครับ มา 16 แผงครับ มา 16 แผง มาตรฐานเดิมโมเดลเดิมครับ เพิ่มไฟ ดู nameplate กันนิดนึงครับ 440 วัตต์นะครับโวลต์ออก 43 กว่าๆแหละครับ แอมป์กระโดดไปที่ 10 นะครับ แผงสามารถเอามาใช้กับ ปั๊มน้ำ 8 แอมป์ 15 แอมป์ หรือว่าทำระบบ on grid off grid ได้นะครับ พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆครับ นี้ใครต้องการก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ส่งนะครับ4แผง2แผงนี้ก็ส่งนะครับ เดี๋ยวเรื่องราคาเดี๋ยวคุยกันอีกทีครับ ราคา รู้เป็นที่แน่นอนแล้วครับ เราจะมีส่งไปถึงลูกค้าเลยนะครับ สามารถสั่งเข้ามาได้นะครับส่วนเรื่องราคาคุยกันอีกทีครับตอนนี้แผงถือว่าถูกลงมาเยอะครับ แผงกำลังสูงๆครับ แล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสไม่กี่วันก็จะได้ลองแผงกันดูครับ ลองแผงกับปั๊มน้ำดู ว่าแอมที่มันออกมันจะแรงขึ้น แอมจะมากน้อย ขึ้นกว่าเดิมกี่เปอร์เซ็นต์ ครับ โอเคครับ วันนี้มาส่งข่าวกันเพียงเท่านี้ ก่อนเดี๋ยวทดสอบเดี๋ยวมาติดตามคลิปกันอีกทีครับผม ขอบคุณแฟนคลับ FC ขอบคุณที่ติดตามทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เท่านี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ